วันนี้ครับผมวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ที่ว่าเราจะมาต่อยอดกิจกรรม To the Moon ของเรานะครับด้วยความที่ มีคนบอกว่าเราเวลาเราสุ่มเราจะได้แต้มลูน่า ถูกไหมเราจะได้แต้มลูน่านะครับก็คือเราสามารถเอาไปแลกของได้ซึ่งตอนนั้นนะผมก็คุยกันใน stream ว่าเฮ้ยเราจะเอาไปแลกอะไรดีที่มันคุ้มๆนั่นเองนะครับเนี่ยผมเตรียมหัวไว้แล้วนะครับไปเดี๋ยวกิจกรรมหน้าเว็บกันเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับกิจกรรม To the Moon ครับเวลาเราเปิดไปเนี่ยนะครับเราก็จะได้เป็นร้านค้ารูน่านะครับซึ่งในร้านค้ารูน่าวันนั้นผมก็เปิดกับคนดูมาว่าเฮ้ยเราจะเอาแลกอะไรมาดีบางคนบอกว่าเอ้ยแลก Force Gem สิบางคนบอกแลกอันนี้เก็บไว้สิเพราะอันเนี้ยเคยพังงานงามคำโลกขึ้นไปถึงอันละหมื่น 20,000 30,000 40,000อ่ะ40,000 50,000 60,000 70,000ผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเหนือผมชอบขึ้นลิฟต์ นะครับคือจริงๆแล้ว อันเนี้ยมันต้องรอในอนาคตถูกไหมแต่ถ้าสมมติตอนนี้เรามีประมาณ 1,000 ใช่ป่ะถ้าแลก Force Gem เราก็จะได้ประมาณสักประมาณ 70,000 แต่คนดูบอกว่า ถ้าเราเอาใบ random เนี่ย เราออกใบ rate เนี่ยเป็นล้านเลยนะพี่ ใช่ครับน้องเป็นล้านเลยครับผมบอกในคำเดียวว่าตอนนี้ใบ crit rate ขั้นขาวใบละเป็นล้านเน่แล้วผมก็ไปเช็คหัวไปแล้วเช็คหัว Force Gunner นะครับมันจะอยู่ราคาประมาณ 4,000 ซึ่งผมมาแลกได้ประมาณ16ใบ แลกเลยคือ พอตอนที่ซื้อหัวมาน่ะนะ เราก็ลืมไปว่าไอ้เหี้ยมันมีแตกด้วยนี่หว่าแล้วคนดูก็ไม่มีคนเบรกกูสักคนนะว่าไม่โอ้ตอนนี้ผมกว่าจะดึงได้นะเว้ยอาจารย์ผมดึงไปแบบ 10-20 นาทีไม่มีคนดูพิมพ์มาสักคนพี่มันแตกนะเว้ยพี่มันมีแตกแต่ไม่มีคนดูบอกกูสักคน กูดึงถูกใบไปเนี่ยถูก เฮ้ยเมื่อวานผมดูเป็นล้านเมื่อวานผมเช็คร้านแล้วล้านหนึ่งนะ ไม่ต้นทุนเราคำนวณแล้วประมาณ 150,000 150,000ไม่รวม M แต่ถ้าเราได้ขอแค่ใบเดียวยังไงก็กำไรครับขอแค่อันเดียวก็กำไรแล้วคือมีคนบอกผมเมื่อวานนี้เหมือนกันว่าให้ทำซิกแต่ผมถามประโยคเดียวเลย rate ซิกดูราคาดิจานเอาถามจริง ใบละ160,000 160,000นี่ ผมไปไอ้นี่ดีกว่าถูกไหมแต่ถ้าขั้นขาวมันใบละล้านกว่าแล้วหัว Force Gunner ที่ผมสุ่มอ่ะคือผมคำนวณแล้วหัว Force Gunner สุ่มอะครับสุ่ม rate 8ถ้าออก rate 8คือหัวนี่เทพเลยนะ คือหัว late game ของ Force Gunner เลยครับบางคนอาจจะบอกให้ไปหุ่มสุ่ม base สุ่มอะไรแต่สุ่ม base บางคนอาจจะไม่อยากได้แต่ถ้าเราสุ่ม rate ติดอันนี้คือหัว top เลยนะ อันนี้คือหัว top tier และ Force Gunner คืออาชีพที่คนเล่นเยอะสุดเพราะฉะนั้นแล้วหัวอันนี้น่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น่าจะดีที่สุดในมุมมองของผมแต่คนอื่นผมยังไงผมไม่รู้แต่ผมว่ามุมมองผมว่า ผมคิดประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวเราหาทำเลดีๆก่อนดีกว่าเราเตรียมมาแล้วกับทั้งหมด16ใบ random นะครับต้นทุนเนี่ยตีกลมๆประมาณไม่เกิน 200,000 ออกแค่หัวเดียวกำไรเป็นแสนพูดได้คำเดียวว่าจบเจ้าไปเลยหรือสำหรับ16ลูอันนี้ไม่ต้องยัดอะไรทั้งสิ้นแล้วลุยไปเลย
เปิดให้เติมแล้ว Cabal Infinite Combo กับ Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม เติมเกม Cabal ราคาถูกได้รับโบนัสสูงสุดถึง 10%เติมแพ็คใหญ่ทักไลน์ Richman Shop รับส่วนลดพิเศษด้วยนะจ๊ะ เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้พร้อมเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน มีเกมชั้นนำมากมายให้เลือกเติมได้ทั้งเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกและไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้นนะจ๊ะ
สำหรับใครที่ฟาร์ม Cabal แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียว และกังวลว่าเครื่องร้อน แบตเสื่อมโทรศัพท์พัง วันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่ทำให้เรื่องของการฟาร์มเป็นเรื่องที่ง่ายและโคตรสะดวก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่สามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้แบบทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือ ปิดคอม แบตหมดโทรศัพท์พัง ตัวเกมยังคงฟาร์มให้เราอยู่นั่นเอง UgPhone ราคาเพียงเริ่มต้นวันละ 10 บาท ใครที่อยากลองใช้แนะนำแพ็กเกจ GVIP แพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 2 บาท แต่การใช้งานจะลื่นและสนุกมากกว่าเดิม ลิงก์โหลดใต้คลิปได้เลย แต่อย่าลืมกรอกโค้ด VRVSCH รับส่วนลด 20 บาท หรือต่อเวลาฟรี ใครอยากสบายโหลดเลย
อันแรกก็เลดโชว์เด็กๆเข้าไปตั้ม ไปแล้วหนึ่งใบ ไปรัวๆไปรูที่สองหัวที่สองไป บึ๊บ รูที่สามครับเลด กูจะไม่มีดวงดีๆกับเขาเลยสักอันเลยเหรอวะกูจะไม่มีดวงดีๆกับเขาสักใบเลยเหรอวะฮะฮะอุ้ยสามไปแล้วเหี้ยหมดไปสี่ใบแล้วครับเพื่อนๆเริ่มไม่แน่ใจเหี้ย โบ๊ะ บับ ในใจคิดดู ต้องมาสักใบแหละวะต้องมาสักใบแหละวะมึงต้องมาสักใบแหละวะคนมันจะเป็นเศรษฐีอ่ะ มันต้องเสี่ยงมันต้องเสี่ยง นี่ไงหนูกำไรล้วนๆแล้วรวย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 แปะแปะ มันจะไม่จบแค่อันเดียวอะดิวันนี้มันต้องเกิด ไอตองมันต้องเกิดวันนี้ไอตองมันจะเกิดวันนี้ เฮ้ยเหลือ8ใบ เหลือ8ใบ ไม่สุ่มแม็กไม่เอาจันเอาหัวอย่างเดียวเลย เราเอาตังค์อย่างเดียวเราตังค์อย่างเดียวเราตังค์อย่างเดียว เฮ้ยแต่มันติดดีอยู่นะผมว่ามันก็โอเคนะอย่างน้อยก็ได้ลุ้นดีกว่าแตกอ่ะ เฮ้ย เชื่อไม่เอาดิพวกพอแล้วมา8ใบนี่ต้องมาอีกอันนึง มาอีกอันนึงอีกอันนึง ขออีกอันนึงขออีกอันเดียว เย้ยขออีกอันเดียว สองอันสุดท้าย ขออีกอันเดียว ขออีกอันเดียวอีกอันเดียว ใบสุดท้าย อันเดียว ไอ้สัตว์สุดท้ายทุกแตกเอ้ยเก็บเข้าคลังก่อนหัวเลดสวยๆเฮ้ยตอนนี้มันเท่าไหร่อ่ะหัวเลดเท่าไหร่อ่ะอุ้ยตายแล้วตายเลยตายดูก่อนใครจะเป็นเศรษฐีฉันจะสี่600,000ไป